อสการครับผมอาจารย์ครับซาตูสาธูเจริญพ่อ,อบัดนี้เราบัดพนสินิโชกอิลีสินสิโชกอิล,อลีนวะครับเม<า>ียนโ,โอ้ยผมโหแต่อันนี้เธอแรกที่นีนที่เขามาหาอาจารย์อยู่อยู่วัดตะกีมผ่านมาอยู่ตคกับ<น>แต่ว่าเคยเขาแม่หนีดูอยู่ที่ครับอืมเคยขามาบ่อยอยู่กับกับโบหูแล้วเนี่ยโบเคยเห็นกันโบเคยหูจักกันเนาะครับ ผมกับมั่หูว่าอาจารย์ยยบงนี้นะอขนแนว่อกันี่อมเลยกับยุตวัตรอาจารย์ใครไปมู่กันก็มู่กันก็ไปอื่นน้ำกันนี่จะไปหาคนพึ่งอย่าเห็นนี่แบบนี้ป้าสูตรคำนวณคือจังหวะเนาะครับของของเลขอาจารย์เป็นเป็นเลขคำนวณเนาะเลยคำนวณมันตรงน่ะลายลายลายหมอมากลายทีมากครับจังหวะมือว่านผมลงโงตัว อ่าลงชุดเต็มไปให้เอฟซีพันเบิงแล้วอันนั้นเป็นชุดที่ชุดข้าวๆอ่ายังบอตัดยังบอท่านตัดแล้วกับบอลท่านได้บอท่านได้ลับบอท่านได้เละละแมน,นห้ไปบอท่านได้เละละคือหาเขียนให้ข้าวๆไปว่าเลขตัวนี้ตัวนี้เสื้อบ,บอท่านได้จับรักหนวยรักซิปมั้งสินะลงกใหมมือลงไใหม่เมื่อวานนี <laughs> ่ตอนแรกๆครับผมโอ้ยจังไดน้อบาทนี่ เพราะว่าผมเลี้ยวเบิรงแล้วมันมีหลายตัวหลังจากจับลักออกมาแล้วมันเป็นตกกัวลับไหมครับบานนี่เพราะว่าชุดที่ลงใหม่าวานเพราะท่านได้จับลักแมนเพราะท่านได้จับลัก<อ><อ>นะครับหลังจากที่ตอนนี้คือได้ตัวดับกไ็ได้แล้วแมนได้แล้วเฮดได้แล้วครับตัวที่จับลักตัวได้เป็นลักซิปตัวได้เป็นลักน้วย<อ>ก็จับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวตั๊กก็ได้แล้วพวกมือครับมานี้หานี้ถ้ามานี่คือหานี่คือมาลักเงินบอกครับนี่อหามาลักน่วยหามาลักน่วนเพราะหาหนั่นหานี่ต้องกลับเป็นหนึ่งหาแมนแมนแมนเป็นหนึ่งหาเพราะว่าเขียนให้ตาก,กวนมันคือให้ให้ให้เข่าเข้าหว,ว่าเลี่ยงซื่อให้เบิ้งไงห้าหกเจ็ดแปดนี่เบิ้งสามหลักมันแต่ว่าเขียนเขียนให้เบิง้งเบิ้งมันเบิ้งไงอันนะั้นบ่วหันได้จับหลักว่า หายูรักสิพึงรักหน่วยยังสิบ,บันนี้มาคัดได้แล้วบันนี้ว่าหาน่นยูรักหน่วยเพราะฉะนั้นก็สิเป็นหนึ่งห้าครับหน <1, 6 S 2> ึ่งหกอะไรอย่างนี่นแสดงว่าตามที่เบื้องนี้ถ้าหามาเนี่คือห้าเอ๊ะมาหลักหน่วยเนาะนนครับผมแปดนี้มาหลักสิบเป็นประรับแปดมาลักสิบแปดนี้มาลักสิบแล้วกา จะไดอหนึ่งสองสองกับหลักสิบสองหลักสิบนะครับสองหลักสิบถ้าสองถ้าห้ามาจะอยู่หลักหน่วยถ้าแปดมาจะอยู่หลักสิบถ้าสองมาจะอยู่หลักสิบหลักสิบเอเดี๋ยวเราผมเขียนไหมเอาเอีเป็นยังงนนี่เป็นชุดเขียนไหมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วหรอครับอาจจะท่านอยู่หรอกนะเพราะว่า เพิ่งลุเหลือวันตอนแรกครับรมันยังไหลมืออยู่ดอกยังไหลมืออยู่ดอกแต่ท่านยูนะครับขอเอาตัวลักมาจับให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวนี้บาทนี่อันนี้คือกลับแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเนียนยนนะครับหายุรักหน่วยครับผมหายุรักหน่วยอ่านี่สองกับม่หยุรักสิบแต่สอบมากหนึ่งหกสองหก หกเจ็ดแสดงว่าหกหกนี่มาได้ทั้งนวยทั้งสิบบอครับถามมาเพราะว่าเขามันมันมาจับคู่แล้วมันล่องเทือเจ็ดมันดับแห้งก่วเขาก็ตองสลับให้มันถึกถืกกันนะถึกให้มันเข่าตามสูตรให้มันเข่าตามสูตรครับให้มันเข่าตามสูตรเนาะเพราะว่าชุดเลขนี่ชุดเลขเลขชุดนี้เป็นชุดบนตรงตรงเนีตรงนะครับชุดบนตรงตรงแต่ว่าถ้าถ้าว่าอยากให้เสียโอกาสก็คือกลับไปนั่งกากดี ครับเพราะว่ามันเกิดมันก็กับใดขึ้นกันมันบ่มีอังที่แน่นอนดอกโอ้น้ำเหล็กครับติเไปได้หมื่อสิกงทุกอย่างหรือครับเพราะว่าคำนวณกับว่าไปตามสูตรสูตรเขามาังสี่ของตรงว่าไปตามสูตรแต่เหล็กมันมันตินไปได้หมืทุกอย่างออกได้ส้นนาบุตรซ้อนนาผุละแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือหลักๆนี่คือเน้นบนเน้นบนครับเน้นบนและส่วนมากนี่ตั้งแต่งวดออกซีหนึ่งเจ็ดงวดก้อนหนานั่น งวดนึงกับงวดนึงกับเขาบ่าลุด,ลดรุดรุดบ่ฮะมันเป่าเลขเป่านี่บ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 ่ผมมีโอาากาสเถ้าเลขเบิ้ลมักจะรุดอารุดเลยล่ะบ่ครับหลังจากนั้นมาสีหนึ่งเจ็ดเข่าทั้งหนึ่งเจ็ดทั้งแปดศูนย์ตรงตรงเนียงวดนั้นเนีเยนตรงตรงแล้วก็งวดถัดมานี่ออกตัวกลับออกตัวกลับครับให้สองห้าออก <52 S 2> ห้าสองเออนะครับพยานกับอกว่าเอ้ามันอันนัไไ้นคือมันรุดตามสูตรเนียน ตามสูตรมันลดเมื่อกี้ก็เขาตรงๆอยู่เจ็ดสามพันตัดบแบบนี้พันพันตัดกอกนี่เราก็เลยแอดมินก็เลยเอฟซีก็เลยเสียโอกาสเลยเพราะว่าอาจารย์อาจารย์เป็นคนตัดถ้าผู้ใดว่ตัดก็ซื้อว่าโศกไปคืออาจารย์ตัดตามสูตรนะครับตัดตามสูตรงวดนี้นี่ถ้าตามสูตรตัวตัดก็คือเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ด ตัดเลขเบิ้ลแปดแปแล้วก็เจ็บแปดเย็บแปเอ้านี่มีคือตัวตัดเลยครับแต่ว่าออกตัวตัดมาสองวันสอนก็เลยเย็บซี่ก็เลยเสียโอกาสบานี้พราะเนก็เลยสิตัดให้น้อยลงแต่ว่าผู้ใดมักตัวใดก็ไปไปไปเบื้องเอาไปคัดเอาสั้วมาพอากตัดออกหลายตัดตัดตัดเป็นยัง มันเดวมักออกมันตัดตัดออกได้ับอาจยะตัดออกตัดทำไยออกตัดแม่นวันนี้เส้าเกี่ยวก้อนก็สามปองสามตัวเกี่ยวเมื่อกี้ก็สามปองสามตัวเพื่อนโอ้ยตัดตัวเพราะฉะนั้นนี่แหละงวดนี่มันก็สิออกตัวตัดนี่แหละครับกต่มากยุ่นเลียเปียก มากเปียกเยมักแปดยกเยอยู่คยั้นขั้นขั้นมันมาได้ก็เปียกเปียกนแต่มีโอกาสถ้าจะมาเบิร์บอครับถ้าจะมาเบิร์มีโอกาสมาได้ปปดแต่แต่ว่าผมคือลักซิบมันกับ่ได้ดับเนี่ยเปียกเปียกครัเปียกมันกับลักซิ่นี่มันบ่ดับแต่ว่าลักหน่วยกับกับ่อดับขึ้นกันแปดยบอ่ครับแต่ตัวดสิ่สีมาเทียนมันขนาะมันสิเป็นแปดยังก็ไม่อยชุแนนั่นละมสีชุแนีนั่นละ บ้านนี่โตวตัวเน้นได้ปบะนี้ครับัวเน้นนี่ก็เนี่ยติดนี่แหละโตัวที่ขีดเส้น่ใต้นี่บ้างตัวเน้นคือเดี๋ยวผมจะว่งตัวเน้นเนาะหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งสองหกตัวเน้น แปดสองแปดห้าแปดหกนี่เป็นตัวเน้นตัวเน้นนี่แล้วเน้นแ,นนแค่นีน้แหละ 5, ตัวนั่นตัวทัดใดตัวโปตัวโ่วงก็ถือว่าตัวล่องแล้วว่าได้ครับอา้านะครับพอมือว่าหนี่ล่งแล้วบอกเอซีว่าเดี๋ยวมือนี่จะมาเอาชุดเน้นกับชุดตัด เพิ่มเติมให้พันเบิงนะครับแต่ว่าได้ชุดกลับด้วยมือนี้ครับผมกับมือห่วเมื่อวานชุดที่ลงไปผมกับมือว่าบอทในจับหลักนะครับแต่ว่านอาจจะท่านที่ดอกพ้อนยังเหลืออีกหลายมือนะครับเพราะฉะนั้นชุดของเมื่อวานนี้นะครับมันจะมีหลายตัวที่ต้องกลับครับหลังจากจับหลักมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนเป็นชุดนี้ครับผมนะครับชุดนี้นะยืนยันยืนยันครับ ให้ว่าบรต้องคงแลขคงสุดท้ายให้ว่าชุดนี้เลยฟันแล้วเรียบร้อยน,นะครับเป็นเลขสูตรคำนวณต่อจากนี้ก่สีบลอมีบอมี่มยังเพิ่มเ<บ>ติมบ,บมี่ยังเปลี่นแปลงบ,บ,บอมีสูตรอื่นออกมาอีกครับอันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วเนาะครับเนาะเอาจาังไรก็ลออเอาไปพิดจหน้าเบื่งครับผมอันนี้พระอาจารย์ นอกจากเลขสูตรแล้วมีเลขอย่างอื่นนบะครับที่มากก็ก็ก็ขั้วไม้ก็ว่ามันเฮ็ดเลขเลขเลขติดก็ว่าได้มันมีเลขติดเลขสูตรสูตรเลขติดแต่มันมันอยากหลายตัวยักหน่อยเลขติดบมาเลขติดเอย่านะอย่านะอย่าคอมเขียนเพิ่มจากน้อยกันลักเลขเลขติดเลขติดนะครับเลขติดบน ติดบนครับผมนง่นแ้วห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยติดซีตัวของนีนี่ผันซือ้อซื้อตัวถ้าซือ้อซื้อติดซีตัวนี่แต่ว่าของของอาจารย์นะ่ะมีติดอยู่แล้วครับอแต่ว่าถา้ถาถ้างของผู้อื่นหรือของเสี่ยนอื่นก็นว่าได้ขันตอนซื้อติดนี่นี่โอกาสถือ นี่ก็เรียกติดของอาจารย์ห้าหปดนี่แล้ว 5, นะครับห <5, S 1> ้าหกเจแล้วก็ลักลักบ่ครับอันนี้ลลักบ่ลักสิบนี่บนลักสิบลักซิบบ่ลักซิบปุ้ที่มีมีหนึ่งเหรียญยนเนาะมีหนึ่งมีส หนึ่งี1 1> <ต>่สองแปดมีเตอหนึ่งนะะอืมตัวนี้คือมานี่คือมาหลักสิบเนียนนะครับถ้ามามาหลักสิบถ้ามามาหลักสิบครับก็หลักหน่วยหลักหน่วยนี่มีมี่หกบ่ะ รับหน่วยมีหกมีให้มีหก <6, S 2> มีเจ็ดมีห้ามีหกมีเจ็ดครับอ่าแนแนแนนรับหน่วยหน่วยมีห้าอยู่หรอมีห้ามีหมีหกห้าหกแล้วก็เจ็ดสามตัวอันนี้คือตัวที่เด่นที่สุดเน,ะน,นาะแนนแนนดิบติดเขาติดเลขติ๊ดต,ดต,ดตดีต้องสี่ตัว ห้าหกเจ็ดแปดครับเลขียกติ่เาแต่ละส่วนหลักสิบมาเดนเดนมีหนึ่งมีสองมีแปดจะแสดงว่าระวังหนึ่งกับแปดนี่ถ้ามาชนกันนี่แปดจะเด่นกว่าบแปดเด่นกว่าเพราะแปดเด่นกว่าลักสิบนี่แปดจะเด่นกว่าหนึ่งนะครับพอมาเจอกันปุ๊บก็เลยกลายเป็นแปดหนึ่งครับแปดกับสองมาเจอกัน ก็เลยกลายเป็นแปดสองเพราะว่าเปียกมันแห้งกว่าแปดมาหลักสิบแห้งกว่าถ้า <c oughs> ถา้ถาเป็นลักนะค <c oughs> แต่ว่าถา้าถ้าติดนะมันมาแห้งทุกตัวห้าหกเจ็ดแปดมากมากเ้แต่มันมันกระลายตัวอยู่ดอกแต่ว่า <c oughs> มันสูตรมันมม่ยังสี่ก็ได้เบี้ย่ง 4, ยังสี่แบบเดี้ยนี่นะเพราะมัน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 เหล็กนิมิตมันเหล็กฝันเด ว่าไปตามตสูตรอ่าสูตรนะครับว่าไปตามสูตรแต่ว่าจังไดกะอยากฝากเอฟซีจากน่อยนึงครับผมเพราะว่ามันสองงวดติดแล้วที่ม,มันออกตัวตัดนะครับเพราะฉะนั้นนีเพื่อไว้เนี่ยิดครับ <c oughs> ให้มาใ,ให้พี่จหน้านะครับนอพยา,านเนาะให้เอฟซีพี่จหน้าเพราะว่ามันออกตัวตัวตดมาสองงวดแล้วแต่ว่าเกือบต่กรอนนีเล็เลขมันสี่เห็ดได้ประมาณสิบสิบหกสิบเจ็ดตัวทั้งสิบห้าตัวทั้งเสียันนี้ตัดออกตัวละสามเพราะเพราะว่าอยากให เอฟซีอยากให้นั่นไม่อยากให้มันไล่แน่ไม่อยากเลยเอยาะว่าสิบสองตัวเสียไม่อยากให้ใช้ทุนหลายก็เลยมันก็ตัดยังวานนั่นแหละตัดมันก็ต้องรุอดู่แล้วโอกาสครับพอเอาคำนวณเด่นมาแล้วรี่มันเลยผ่านโอกาสคำนวณเด่นมาแล้วบานนี้พอมาตัดบานนี้มันก็เลยอยให้เอฟซีเสียโอกาสสองสองหัวสองเพื่อแล้วนั่นก็เลยว่าอยากตัดออกเอาเอาสุดเตรมไปเลยยังสินะครับ เพราะว่าตัดตัดเ่ยไม่ออกเนี่ยมันมันก็ดเงอ่ลนี่ยมันถือยู่เลขแต่ว่าอาจารย์ผู้เฮ็ดผู้บอกที่ตัดตัดบ่ถือบดนี้ก็เลยเอ้ซ c เซียโอกาสเอาวันนี้แหละครับวันนี้แหละเอาโอเคครับผมก็ชัดเจนเอาจยงไรก็แคปน้าจอไว้ไปพิจารณาเนาะครับเนาะเอาจังไรก็ หมดแล้วครบแล้วนะครับบอลจะเป็นเลขจิตลักซิตลักหน่วยใครครบแล้วเลขโตเน้นตัวตัดชุดเต็มมีครบทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมื่อนี้เขาสั่นกัเดี๋ยวจังไหรกัสชีรบกวนพระอาจารย์ซัมมี่ครับผมเดี๋ยวสิได้เอาไปลงเสนอให้เอฟซีพันเบิงเมือแรกสาธุสาธุครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับสาธุ